สวัสดีครับ เราทีมงานบายชายน้อย วันนี้ผมจะพาไปดูบ้านพร้อมที่ดิน ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดิน ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ เพราะถือโอกาสว่าเป็นช่วงต้นปี ฤกษ์งามยามดี และเป็นโอกาสดีของเราเช่นกันนะครับ เพราะนานๆทีจะมีบ้านมือสองมาให้เราขายกันมั่ง บ้านหลังนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ตำบลท่าช้าง เป็นบ้านพร้อมที่ดินเอกสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เลขที่โฉนดคือ หนึ่งแปดสามสองสอง ท่านใดที่สนใจสามารถเอาเลขที่โฉนดนี้ไป search ดูใน Land Map ได้เลยนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆบ้าน location เป็นไงนะครับ เราไม่ห่วงข้อมูลส่วนนี้เลยนะครับ บ้านหลังนี้มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งงานห้าสิบเจ็ด ตารางวา เป็นบ้านพร้อมที่ดิน ด้านหน้าของบ้านจะติดกับถนนคอนกรีต ทางเข้าตัวอำเภอเฉลิมพระเกียรติ หรือคือถนนเส้นหลักคือ สองสองหก เหมาะกับการทำเป็นที่อยู่อาศัย หรือจะเปิดร้านค้าขายของในหมู่บ้าน เป็นบ้านที่เพิ่งปลูกใหม่ เป็นบ้านสองชั้น ชั้นล่างจะมีหนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว เป็นใต้ถุนโล่งโปร่ง ส่วนชั้นสองจะมีสี่ห้องนอน สองห้องน้ำ รวมทั้งหมดเป็น สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ และอีกหนึ่งห้องครัว ลานกว้างด้านหน้าสามารถสร้างบ้านได้อีกหนึ่งหลัง หรือจะสร้างเป็นอาคารพาณิชย์ก็ได้อีกสองห้อง โอ้ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ที่ดินผืนนี้เหมาะอย่างมากสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินเพื่อเข้าอยู่อาศัยได้เลยทันที แถมยังมีพื้นที่เหลือใช้ ไม่ว่าจะทำบ้านเพิ่มอีกหนึ่งหลัง หรือจะสร้างเป็นอาคารพาณิชย์ให้คนอื่นเช่า มีรายได้เข้ากับตัวเองอีกด้วยก็คุ้มมากเลยนะครับ และบ้านหลังนี้ยังห่างจากตัวอำเภอเมืองเพียงแค่ ยี่สิบสาม กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ ยี่สิบเก้า นาที และยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง แถมยังติดกับสถานีรถไฟท่าช้างอีกต่างหาก ส่วนอบต.ก็ถัดไปอีก สามจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ไม่ว่าเราจะป่วยหรือทำธุระในเมืองก็สะดวกสบายไปหมด ห่างกันนิดเดียวเอง ผมบอกเลยนะครับว่า ที่ตรงนี้ทำเลดีจริงๆ บ้านพร้อมที่ดินตรงนี้ เราขายในราคาอยู่ที่ สองล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองนะครับ ราคานี้คุ้มมากเลยนะครับ เพื่อแลกกับความสะดวกสบายและความสบายใจของเรา และหากท่านใดที่ต้องการติดต่อฝากขายหรือซื้อที่ดิน สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า แปด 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 สาม หรือจะเป็นเพจ Facebook ขายและซื้อที่ดินบายชายน้อย และอีกหนึ่งเพจ เพจโคราชอสังหาริมทรัพย์ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ และก่อนเราจะจากกันไป ผมก็ขอฝากให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันไว้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ